ว้าว กลับเถอะ เหมือนมีคนคอยกระซิบบอก ว่าท้ออ่อนแรงเมื่อไหร ยังคงเหลือที่ ให้ฉันได้เดิน กลับไป อยากกลับไป สู่ ดิน ที่ที่เดิมบ้าน เรา อยู่เหมือนชั่วคราว ความเหงาไม่เคยจางหาย